ใครมีแผนใช้รถป้ายแดง รถป้ายแดงใช้ได้กี่วัน ขับออกต่างจังหวัดได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ คำถามแรกเลยนะครับ ป้ายแดงใช้ได้กี่วัน ตอบเลยนะครับ ใช้ได้ สามสิบ วัน หรือ สามพัน กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน กรณีเกินมีโทษปรับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คำถามที่สอง ขับออกต่างจังหวัดได้ไหม ได้นะครับ โดยกรณีต้องเขียนบันทึกการเดินทางในสมุดเล่มนี้ให้ชัดเจน และที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของการเดินทาง ว่าเดินทางไปไหนถึงไหนระยะเวลาไหน อันนี้สำคัญที่สุด กรณีมีแล้วไม่บันทึกก็มีโทษปรับเหมือนกันนะครับ ปรับ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกันนะครับ สำหรับป้ายแดงที่ถามว่าใช้ได้เวลากี่โมงบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นใช้ป้ายแดงได้ แต่ตอนนี้เขาอนุโลมแล้วให้ยืดไปถึง สองทุ่ม แต่กรณีเกินหลังจากนั้นมีโทษปรับ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกันนะครับ และคำถามสุดท้าย ป้ายแดงขึ้นทางด่วนได้ไหม ได้นะครับ ปกติไม่มีปัญหาขึ้นได้ทุกด่วนเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ป้ายแดงมีข้อกำหนดการใช้นะครับ การออกรถครั้งใหม่ก็ขอให้ดูคลิปอันนี้ไว้ จะได้จำได้ว่าจะได้ไม่ทำผิดอะไร ฝากด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้านะครับ หวังว่าถ้าออกรถคันใหม่ก็อย่าลืมอั้นนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง ford อั้นครับ